สวัสดีค่ะ มาทานข้าวด้วยกันค่ะ อันนี้ก็แคบหมูหรือที่บ้านก็เขาเอาหนังวัวมาทำ เอามาจากที่บ้านค่ะ อันนี้คือหนังวัวนะคะ แคบวัว ส่วนอันนี้ก็แชะแชะ คือต้มใส่ไก่ แต่ภาษาไทยไม่แน่ใจว่าเขาเรียกผักอะไรนะคะ อันนี้ก็หมูทอดกับปีกไก่ทอดค่ะ มาค่ะ ทานข้าวด้วยกันค่ะ มาค่ะ มาค่ะ ทานข้าวด้วยกันค่ะ
มาค่ะ กินด้วย กินนี่ เดี๋ยวนะ จ้ะ
อันนี้แคบวัวหรือแคบหมูที่บ้าน ที่เมืองไทยจะมีแต่แคบหมู ที่นี่ อันนี้มาจากบ้าน อันนี้ก็เขาเอาหนังวัวทำ อร่อยมากๆ เลยค่ะ อันนี้ก็ปีกไก่ค่ะ ขออนุญาตใช้มือนะคะ
เปลี่ยนมากินเลย
โอเค ขอกินไก่นิดหน่อย
เอาที่ลง กรอบนอกนุ่ม กรอบนอกนุ่มใน ทอดเองค่ะ ทำข้าวทำกินเองค่ะ น่ารักเลย
รสชาติดีมาก
สวัสดีค่ะยัง
สวัสดีค่ะ